สวัสดีครับเพื่อนๆอ่ายินดีต้อนรับสู่channel ของโจ๊กเองวันนี้ วันนี้เป็นเมนูน้ำพริกกันบ้างเราไม่ได้ทานน้ำพริกกันนานแล้วนะครับ วันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้า นี่นะครับ มันร้อนร้อนนิดหนึ่งน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับหนึ่งถ้วยโจ๊กต้มไว้แล้วล่ะ นี่ครับยังเดือดๆอยู่เลยร้อน แล้วก็ ปลาดุกย่างนะครับหนึ่งตัวซื้อมาจากรถขายส้มตำ หอมแดงสี่หัวหั่นไว้นะครับ พริกหนึ่งถ้วยแดงเขียว กระเทียมสี่กลีบใหญ่อันนี้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่นะครับถ้ากลีบเล็กเพื่อนๆก็ใช้ ใช้ปริมาณที่สักสิบถึงสิบสองหรือสิบห้าประมาณนี้ มะม่วงสับนะครับ ประมาณสักครึ่งถ้วยเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะครับมะม่วงดิบเอามาสับสับสับแล้วก็จะมีมะนาวนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมเราจะได้รสเปรี้ยวมาจากมะม่วงอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปคั่วพริกหอมกระเทียมก่อนให้มันหอม แล้วถึงจะเอามาโขลกอีกทีหนึ่งครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เตาเลยครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาที่เตาแล้วนะครับก็เราจะคั่ว เครื่องผสม น้ำพริกของเรานะครับสามอย่างก็จะมีกระเทียมนะครับ แล้วก็หอมแดง เราจะหอมแดงกับกระเทียมลงไปคั่วสักครู่หนึ่งก่อนนะ นี่นะครับพอหอมแดงกับกระเทียมเริ่มหอมก็จะเป็นพริกนะครับ เพราะว่าเราโขลกรวมกันได้ฉะนั้นเราก็คั่วรวมเลย ตรงนี้พอใส่พริกไปแล้วนะครับโจ๊กจะเหยาะน้ำนิดนึงนิดเดียวนะครับ ให้มันมีไอร้อนระอุขึ้นมา พริกมันจะได้สุกง่ายขึ้นนะ นี่ครับ ตรงนี้ต้องใช้เวลาคั่วสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนที่มันสุกแล้วก็ได้ครับ นี่นะครับเพื่อนๆอ่าจะคั่วมาจนมันสุกแล้วล่ะแล้วก็หอมแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้มัน เย็นลงนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปโขลกนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ครกเลยดีกว่า ครับเพื่อนๆตอนนี้เป็นขั้นตอนของการโขลกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำพริกกันละก็คือสามสหายเมื่อกี้ที่เราเอาไปคั่วมานะครับ มีหอมพริกแล้วก็กระเทียม ก็โขลกเลยครับ โขลกให้แหลกเลยนะครับ มันจะค่อนข้างโขลกง่ายอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราเอาไป ไปคั่วจนมันมันนิ่มแล้ว แต่ถ้าครกตื้นๆอย่างโจ๊กก็ระวังกระเด็นนิดนึง นี่นะครับ ค่อยๆกดอย่างนี้นะครับ ทีละฝั่งทีละฝั่งก่อน แล้วก็เอามือปิดนิดนึงก็ได้ ตรงนี้มันจะใช้เวลาโขลกสักครู่หนึ่งครับ เนื่องจากโขลกโจ๊กไม่ใหญ่มาก ฉะนั้น เดี๋ยวเรามาดูตอนที่โจ๊กโขลกเสร็จเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลา นี่นะครับ ก็โขลกมาจนแหลกขนาดนี้นะฮะ อ่า ต่อไปเราจะใส่เนื้อปลานะครับ นี่นะครับ ที่เราแกะไว้เป็นเนื้อปลาดุกย่างนะครับ แล้วก็ โขลก เนื้อปลาดุกย่างเนี่ย หรือเนื้อปลาเนี่ย ถ้าเรามาโขลกมันจะฟูขึ้นมา หอมใช่ไหมฮะ นี่นะครับ เมนูนี้ต้องกินกับผักต้มจานใหญ่ๆ รับรองว่าเด็ดครับ นี่นะครับโขลกมาจนแหลกแล้วนะครับ อันดับต่อไปจะเป็นนี่นะครับมะม่วงสับที่เราสับเอาไว้ ใส่ลงเลย อันนี้ไม่ต้องโขลกแหลกมากมายนะครับ แค่ทุบๆให้ให้มันฉ่ำน้ำนิดหน่อย คือไม่ต้องโขลกจนเละฮะ นี่นะฮะ เราจะได้รสเปรี้ยว จากมะม่วง ก็โขลกให้มันเข้าเนื้อกันนิดนึง นี่นะครับ โอเค ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปผสมกัน คือเรา ครกเราไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เราจะไม่ผสมในนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ถ้วยเพื่อผสมเป็นน้ำพริกอีกทีหนึ่งนะครับ กับน้ำปลาร้าเนาะ โอเค โอเค อ่า เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราจะมาผสมแล้วนะครับ พริกกับส่วนผสมต่างๆที่เราโขลกเอาไว้ตอนแรกก็ตักใส่ถ้วยเลยครับ ถ้วยที่ใบใหญ่นิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคนผสมใช่ไหมฮะ วันนี้ปลาดุกโจ๊กใส่หนังไปด้วยนะโจ๊กชอบทานหนังปลาดุก แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบก็เอาแต่เนื้อนะครับเราเอาแต่เนื้อมันจะฟูมากเวลาที่เราเอามาโขลก นะครับ โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำปลาร้านะครับที่เราต้มเอาไว้ เวลาใส่ค่อยๆเติมนะครับ คืออย่าใส่ไปพรวดเดียวทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกิน นะฮะแล้วก็ลองขยำขยำดู มันจะเป็น อ่าน้ำพริกที่น้ำไม่นองมากนะครับ น้ำปลาร้าหอมมากเลยต้มเอง นะฮะ โอเคใส่เพิ่ม คือบางทีกว่ามันจะซึมเข้าไปในเนื้อเนี่ยเรา เรากะลำบากฉะนั้นก็ค่อยๆใส่ครับแล้วก็ค่อยๆเติม โอเค คนนิดนึงนะครับให้น้ำปลาร้ามันซึมเข้าไปด้วยแล้วก็ มันจะได้รู้ว่าปริมาณตอนนี้มันแฉะมันข้นเกินแค่ไหนแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆพอเติมน้ำปลาร้าแล้วคนเรื่อยๆอ่าตรงเนี้ยพอดีละแล้วก็รสชาติก็พอดีละ อืม ขาดไม่ได้เลยของน้ำพริก ก็จะเป็น ผงชูรสนะครับนิดนึง ประมาณสักปลายช้อนหรือว่า ครึ่งช้อนชาก็ได้ นี่ครับให้มันนัวๆ เสร็จแล้วหลังจากนั้นโจ๊กจะบีบมะนาวนะครับ เพิ่มความหอม ซีกเดียวแต่ถ้าเพื่อนๆชอบมะนาวแบบเปรี้ยวจัดๆลองชิมดูแต่โจ๊กชอบรสจากมะม่วง เราใส่มะม่วงลงไปเยอะแล้วฮะแล้วมันจะมีเปรี้ยวแล้วเวลาที่เรากัดลงไปครับฉะนั้นโจ๊กจะใส่มะนาวแค่ให้หอมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบแบบเปรี้ยวจัดๆจี๊ดๆเลยก็ลองชิมดูอาจจะเพิ่มอีกสักซีกหนึ่งหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก็จะเป็นหอมผักชีนะครับซอยเล็กๆใส่ลงไป เพิ่มความหอม ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คนเลย นะข้าวสวยร้อนๆ ผักแหนมต้มมาแล้วเยอะๆอร่อยเลยครับแบบนี้ กินแล้วก็น้ำลายแตก เสร็จเรียบร้อยครับ น้ำพริกปลาร้าสูตร ง่ายๆของนายต้มโจ๊ก อันนี้นี่ปลาหลอกคุณแม่มาเลยกว่าจะสอน โอเคเดี๋ยวตรงนี้เรามาจัดใส่จานกันดีกว่ามันจะได้ดูสวยงามฮะ อ่า ผักแหนมนะครับก็มีผักกูด ไม่รู้ที่บ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรนะผมเรียกว่าผักกูดเอามาต้ม มะเขือเปราะต้มนะครับน้ำเต้าอ่อน อ่าข้าวโพดอ่อนต้มนะครับ เพื่อนๆอยากได้อะไรใส่เลยครับผักเป็นเรื่องของส่วนบุคคล แล้วก็ ตักน้ำพริกใส่ไปตรงกลางเลยครับ แบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อย พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับก๊อปปี้ลงโหน่งมานิดนึง ประมาณนี้ฮะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆลองทำทานส่วนผสมก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวโจ๊กเขียนรายละเอียดต่างๆไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มันเป็นเมนูน้ำพริกปลาร้าใส่ปลาดุกย่างหอมๆทานกับผักต้มแล้วก็ข้าวสวย ได้ค่อนข้างเข้ากันดีมาก ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามชมวิดีโอของโจ๊กแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวโจ๊กจะหาเมนูแบบนี้มาทำให้เพื่อนได้ชมได้ลองทำกันอีกในครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ